การสื่อสารโดยอาศัยคลื่นไมโครเวฟ สัญญาณไมโครเวฟเป็นคลื่นความถี่วิทยุชนิดหนึ่งที่มีความถี่อยู่ระหว่าง ศูนย์จุดสาม กิกะเฮิรตซ์ ถึง สามร้อย กิกะเฮิรตซ์ ส่วนในการใช้งานนั้นส่วนมากนิยมใช้ความถี่ระหว่าง หนึ่ง กิกะเฮิรตซ์ ถึง หกสิบ กิกะเฮิรตซ์ เพราะเป็นย่านความถี่ที่สามารถผลิตขึ้นได้ด้วยอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เป็นสื่อกลางในการสื่อสารที่มีความเร็วสูงในระดับกิกะเฮิรตซ์ การส่งข้อมูลโดยอาศัยสัญญาณไมโครเวฟซึ่งเป็นสัญญาณคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าไปในอากาศพร้อมกับข้อมูลที่ต้องการส่ง และจะต้องมีสถานที่ทำหน้าที่ส่งและรับข้อมูล และเนื่องจากสัญญาณไมโครเวฟจะเดินทางเป็นเส้นตรงในระดับสายตา ไม่สามารถเลี้ยวหรือโค้งตามขอบโลกที่มีความโค้งได้ จึงต้องมีการตั้งสถานีรับส่งข้อมูลเป็นระยะๆ และส่งข้อมูลต่อกันเป็นทอดๆ ระหว่างสถานีต่อสถานีจนกว่าจะถึงสถานีปลายทาง ข้อดีของคลื่นวิทยุ หนึ่ง ใช้ในพื้นที่ที่ซึ่งการเดินทางสายกระทำได้ไม่สะดวก สอง เอ่อ ราคาถูกกว่าสายใยแก้วนำแสงและดาวเทียม สาม ติดตั้งง่ายกว่าสายใยแก้วนำแสงและดาวเทียม สี่ อัตราการส่งข้อมูลสูง ข้อเสียคือสัญญาณจะถูกรบกวนได้ง่ายจากคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าจากธรรมชาติ อย่างเช่น พายุหรือฟ้าผ่า การใช้งานวิทยุไมโครเวฟนี้ ในการใช้งานคลื่นไมโครเวฟนั้นจะแบ่งการใช้งานได้ดังนี้ หนึ่ง ระบบเชื่อมต่อสัญญาณในระดับสายตา ใช้ในงานสื่อสารโทรคมนาคมระหว่างจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่ง อย่างเช่น การโทรศัพท์ทางไกล ใช้การส่งผ่านสัญญาณโทรศัพท์จากจุดหนึ่งไปยังสถานีทวนสัญญาณจากจุดหนึ่ง และส่งผ่านสัญญาณไปเรื่อยๆจนถึงปลายทาง และใช้ในการส่งโทรทัศน์ก็จะทำการส่งสัญญาณโทรทัศน์จากห้องส่งไปยังเครื่องส่งไมโครเวฟส่งไปทางสายอากาศ และแพร่กระจายคลื่นของโทรทัศน์ของสถานีนั้นๆ ระยะห่างของสถานีสัญญาณจะเป็นดังนี้คือ ถ้าความถี่สูงระยะห่างก็จะน้อย แต่ถ้าความถี่ของคลื่นไมโครเวฟต่ำ ระยะห่างของสถานีทวนสัญญาณก็จะมาก ซึ่งระบบนี้อาจจะได้รับความนิยมมากที่สุดเลยค่ะ สอง ระบบเหนือขอบฟ้า ซึ่งเป็นระบบสื่อสารไมโครเวฟที่ใช้ชั้นบรรยากาศห่อหุ้มโลกชั้นโทรโพสเฟียร์ ช่วยในการสะท้อนและหักเหคลื่นความถี่ไมโครเวฟให้ไปถึงปลายทางให้ได้ระยะทางมากขึ้น การใช้ในรูปแบบนี้ไม่ค่อยนิยมมากเท่าไหร่ จะใช้ในกรณีที่จำเป็นเท่านั้น เช่น ในเขตที่ไม่สามารถตั้งสถานีทวนสัญญาณได้ เป็นประการฉะนี้เนื่องจากการใช้งานรูปแบบนี้สามารถทำได้ในระยะทางที่ไกลมาก ดังนั้นในการส่งคลื่นจึงทำให้มีคลื่นที่กระจัดกระจายได้ ดังนั้นจึงจึงจำเป็นที่ต้องใช้เครื่องส่งที่มีกำลังส่งที่สูง และสายอากาศที่รับจะต้องมีอัตราการขยายสัญญาณที่สูงเช่นเดียวกัน สาม ระบบดาวเทียมเป็นการใช้สถานีทวนสัญญาณลอยอยู่เหนือพื้นโลกกว่า สามหมื่น กิโลเมตร โดยการใช้ดาวเทียมทำหน้าที่เป็นสถานีทวนสัญญาณ การใช้ระบบนี้สามารถทำการสื่อสารได้ไกลมากๆได้ ซึ่งเป็นระบบที่นิยมใช้ระบบหนึ่งในปัจจุบันและนิยมใช้มาก สี่ ระบบเรดาร์ ระบบนี้จะเป็นการใช้ไมโครเวฟในการตรวจจับวัตถุต่างๆ โดยการส่งคลื่นไมโครเวฟออกไปในมุมแคบ แล้วไปกระทบวัตถุที่อยู่ไกลออกไป และจากนั้นคลื่นก็จะสะท้อนกลับมา แล้วนำสัญญาณที่ได้รับเทียบกับสัญญาณเดิมแล้วเราค่อยนำไปแปลค่าเป็นข้อมูลต่างๆอีกทีค่ะ ข้อดีในการใช้ไมโครเวฟในการสื่อสารนะคะ คุณสมบัติการกระจายคลื่นไมโครเวฟคงที่ ทิศทางของสายอากาศเป็นแนวพุ่งตรงไปในทิศทางที่ต้องการ อัตราขยายสัญญาณของสายอากาศสูง สามารถทำให้อัตราส่วนของสัญญาณต่อสัญญาณรบกวนดีขึ้น คือมีสัญญาณรบกวนเกิดขึ้นน้อย สามารถส่งคลื่นได้ในย่านกว้างเพราะคลื่นมีความถี่สูงมาก เครือข่ายมีความน่าเชื่อถือสูงในการใช้งาน ปลอดภัยจากการเกิดภัยธรรมชาติอย่างเช่น น้ำท่วมแผ่นดินไหว การรบกวนที่เกิดจากมนุษย์ทำขึ้นมีน้อย เช่น อุบัติเหตุ การก่อสร้าง ไฟไหม้ สิ้นเปลืองค่าใช้จ่ายในการก่อสร้างน้อย เพราะว่าใช้ค่าใช้จ่ายน้อยแต่คุณภาพสูงค่ะ